เอ๊ะ อืม นี่ ขอบคุณครับสิบบาทตกใจอยู่เหมือนกันนะเสียงเนี้ยทำเป็นเล่นนะขนาดแค่เสียงโดนเองตกใจ เฮ้ยก็ acting ไปงั้นแหละใช่ปะล่ะเออ
บางที เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
โอ้ มีกระสุนกี่นัด ไม่รู้แต่ reload ได้ด้วย อ่า อย่าอย่าอย่าเฮ้ยก็ acting ไปงั้นแหละใช่ปะล่ะ ทำไม ในนี้มีอะไรไฟฉายเหรอเก็บได้ไหม ไอ้แจ๋วเลยว้าวนี่แหละที่เราต้องการ
สวัสดีครับ
โอ้โห แบบนี้มันยิ่งน่ากลัวก็ไม่ใหญ่เลยนะเวลาเราเห็นเนี่ยฮะขอไม่เห็นดีกว่ามั้ง <laughs> ดูดนตรีมาดิ เอ๊ะ
อาจารย์
สวัสดีพี่ชาย ใครชืดวัวแถวนี้ ใครชืดวัวแถวนี้ หยุด
สวัสดีครับ
โอ้โอ้ โอ้ รู้แล้วรู้แล้วทำไมต้องมีวิ่ง
สวัสดี
ไม่รู้ทางตัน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  reload reload ไม่นะโอ้โห โอ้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  โอ้ my god ถ้าเกิดว่าเรา เล่นแพ้ก็คือต้องไปเริ่มใหม่ อ๋อนี่ไง อ๋อประตูนี้โอเค ไม่เห็นน่ากลัว เฮ้ย โอ้สุดยอดเลยพี่โอ้ พอเห็นมันเด้าเท่านั้นแหละใช่เลยใช่เลย